สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านที่ติดตามเราในช่องทางของคริสตจักรแบ็บติสต์ประตูแห่งชีวิตนะครับ ทาง YouTube นะครับ ในวันนี้นะครับ ผมขอขอบคุณทุกท่านที่ใช้เวลาเข้ารวมกันการเรียนการสอนพระคัมภีร์ไบเบิลในวันนี้นะครับ เรานะครับอยู่ในสถานการณ์โควิด-19 นะครับ ไปไหนไม่ได้นะครับ ต้องอยู่บ้านนะครับ ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ดังนั้นนะครับ เราตัดสินใจว่าเราจะเตรียมบทเรียนให้พี่น้องทุกท่านยังศึกษาพระคัมภีร์ไบเบิลได้นะครับ ทางช่องทางนี้นะครับ โอเคนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 23 นะครับ เดือนเมษายน ปี 2564 นะครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับ ยังอยู่นะครับ ยังอยู่ที่นี่นะครับ ที่เชียงใหม่นะครับ ที่อำเภอสันทรายนะครับ โอเคนะครับ วันนี้นะครับเราจะเรียนเป็นบทเรียนเกี่ยวกับความรอดนะครับ ความรอดนะครับ มีความหมายอะไรสำหรับฉันนะครับ บทเรียนนี้นะครับสำคัญมากนะครับ และจะช่วยเราเข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับความรอดนี้นะครับ ความรอดต้องมีความหมายให้พวกเราทุกท่านนะครับ โอเคนะครับ เราก็ได้เรียนรู้ว่าเมื่อก่อนนะครับ ลักษณะของเรานะครับเป็นอย่างไรนะครับ เป็นยังไง ก็ที่ผมได้สอนไปก่อนหน้านี้นะครับ มีหมายความว่านะครับ ก่อนที่เรามารับเชื่อในพระเยซูคริสต์นะครับ ชีวิตของเราไม่ดีนะครับ ไม่ปกตินะครับ ก็เลยนะครับ พี่น้องทุกท่านนะครับ ขอเชิญทุกท่านมารวมการเรียนการสอนนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับ ผมจะเปิดบทเรียนให้พี่น้องทุกท่านดูในหน้าจอของคุณนะครับ โอเคนะครับ บทเรียนนี้สำคัญมากนะครับ เราจะดูนะครับ ประเด็นที่หนึ่งนะครับ ประเด็นที่หนึ่งนะครับ เมื่อก่อนฉันเป็นเช่นนี้นะครับ ประเด็นที่หนึ่งนะครับ ฉันฝ่ายวิญญาณโดยการละเมิดและการบาปนะครับ ขอพี่น้องทุกท่านนะครับ เปิดพระคัมภีร์ไบเบิลนะครับ ทุกคนนะ เราต้องมีหรือควรจะมีพระคัมภีร์ไบเบิลนะครับ ในกรณีที่มีพี่น้องที่ยังไม่มีพระคัมภีร์นะครับ ขอรบกวนพี่น้องนะครับ ให้เราทราบนะครับ แล้วก็ส่งข้อความให้เราทราบนะครับ แล้วก็เราจะมอบพระคัมภีร์ให้ไปกับพี่น้องนะครับ โอเคนะครับ แต่ สำหรับวันนี้นะครับเราจะเปิดพระคัมภีร์ที่เอเฟซัสบทที่นะครับบทที่2ข้อที่1นะครับ หัวข้อนะครับอ่านว่า รอดโดยความเชื่อนะครับรอดโดยความเชื่อนะครับ บทที่2ข้อที่1นะครับพระองค์ทรงกระทำให้ท่านทั้งหลายมีชีวิตอยู่ แม้ว่าท่านตายแล้วโดยการละเมิดและการบาปนะครับก็เลยนะครับเราต้องเขียนว่าฉันตายแล้วฝ่ายวิญญาณโดยการละเมิดและการบาปนะครับ พี่น้องครับเรื่องนี้มีความหมาย หรือหมายความว่ามี หมายความว่ามนุษย์เรานะครับ คนที่จะมารู้จักพระเยซูนะครับคนที่เราจะมารับเชื่อในพระเยซูคริสต์ เราก็เป็นเหมือนที่คนตายนะครับคนที่ไม่มีชีวิตนะครับ เพื่อให้เรา เข้าใจเรื่องนี้ง่ายขึ้นนะครับ เราก็ต้องคิดถึงว่านะครับคนที่ไม่มีชีวิตนะครับคนที่ไม่มีชีวิตอยู่นะครับ ก็ไม่เป็นคนที่ไม่สามารถมีความสัมพันธ์ กับคนอื่นได้นะครับคนที่ไม่มีชีวิตอยู่นะครับพูดไม่ได้นะครับ ฟังไม่ได้นะครับก็เข้าใจ ไม่สามารถเข้าใจได้เลยนะครับเพราะว่าไม่มีชีวิตนะครับ จิตวิญญาณไม่อยู่ในร่างกายนั้นนะครับ ดังนั้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับปัญหาของมนุษย์เรานะครับคือความผิดบาปนะครับความบาปหรือ การบาปนะครับ อันนี้เป็นปัญหา ใหญ่ในชีวิตของพวกเรามนุษย์พวกเราทุกท่านนะครับเรา ทุกท่านนะครับต้อง ระมัดระวัง เกี่ยวกับปัญหานี้นะครับ โอเคนะครับ เราจะดูประเด็นที่2นะครับผมจะไปเร็วๆนิดหน่อยนะครับให้ พี่น้องทุกท่านมีโอกาส ศึกษาบทความบทเรียนนี้ทั้งหมดนะครับ โอเคนะครับ เราจะดูอีกหนึ่งข้อนะครับในพระคัมภีร์เราจะดูหนังสืออิสยาห์บทที่59นะครับ อิสยาห์บทที่59นะครับ ข้อที่2นะครับข้อที่2นะครับ59ข้อที่2นะครับ สักครู่นะครับ อิสยาห์นะครับบทที่59ข้อที่2นะครับแต่ว่าความชั่วช้าของเจ้า ทั้งหลาย ได้กระทำให้เกิดการแยกระหว่างเจ้ากับพระเจ้าของเจ้าและบาปของเจ้าทั้งหลายได้บังพระพักตร์ของพระองค์เสียจากเจ้าพระองค์จึง มีได้ยินนะครับมีได้ยินนะครับ โอเคนะครับ ก็เลยนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับพระเจ้า ถูกแยกนะครับเพราะว่า มนุษย์เรานะครับ ทำบาปนะครับ ทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับไม่ดีต่อหน้า หรือต่อพระเจ้านะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราทำให้และช่วยเราเข้าใจว่า ทำไมมนุษย์เราในลักษณะเป็นคนบาปนะครับไม่สามารถมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าได้นะครับ เพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นองค์บริสุทธิ์นะครับเราก็ไม่ได้เป็นคนบริสุทธิ์นะครับเป็นคนที่ทำบาปนะครับ ทุกวันนะครับ ต่อไปนี้นะครับเราจะดูอีกหนึ่งสิ่งหนึ่งอย่างที่ ได้เกิดขึ้น ในชีวิตของเรา ตอนที่เรามารับเชื่อในพระเยซูคริสต์นะครับ เรายังอยู่กำลังเรียนอยู่เกี่ยวกับเมื่อก่อนฉันเป็นเช่นนี้นะครับใช่เมื่อก่อนฉันเป็น เหมือนอย่างคนตายนะครับคนตายนะครับต่อไปนี้นะครับเราจะดูอีกหนึ่งประเด็นนะครับประเด็นที่สองนะครับ ประเด็นที่สองในหน้าจอของคุณนะครับของท่านนะครับฉันถูกนะครับอยู่แล้วนะครับ เราจะเปิดพระคัมภีร์อีกครั้งหนึ่งนะครับที่โยนนะครับ ในพระพันธสัญญาใหม่นะครับโยนบทที่3ข้อที่18นะครับ พระคัมภีร์บอกว่าผู้ที่เชื่อในพระบุตร ก็ไม่ต้องถูกพิพากษาลงโทษ แต่ผู้ที่ไม่ได้เชื่อก็ต้องถูกพิพากษาลงโทษอยู่แล้ว เพราะเขาไม่ได้เชื่อในพระนามพระบุตรองค์เดียวที่บังเกิดจาก พระเจ้านะครับ ก็เลยนะครับ ที่หน้าจอของคุณของท่านนะครับ เราอ่านว่าฉันถูกพิพากษาลงโทษอยู่แล้วนะครับอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับอาจ จะมี พี่น้อง ทางใดที่จะสงสัยว่า ทำไมมนุษย์เรานะครับทำไมมนุษย์เราถูกพิพากษาลงโทษนะครับทำไมนะครับ ขอเชิญพี่น้องทุกท่านนะครับดูอีกหนึ่งข้อในพระคัมภีร์ไบเบิลนะครับที่โยนบทที่3ข้อที่19นะครับ อ่านว่า หลักของการพิพากษามีอย่างนี้คือความสว่างได้เข้ามาในโลกแล้วแต่มนุษย์ ได้รักความมืดมากกว่ารักความสว่างเพราะกิจการของเขาชั่วนะครับ นี่เป็นเหตุการณ์นะครับ เป็นเหตุผลที่ มนุษย์เรา ถูกพิพากษาลงโทษแล้วนะครับเพราะว่า พระคัมภีร์บอกว่า มนุษย์เราได้รักความมืดมากกว่าความสว่างนะครับ เราต้องเรียนรู้ว่านะครับ ความสว่างกำลังพูดเกี่ยวกับพระเยซูนะครับ ซึ่งเป็นพระบุตรของพระเจ้าที่เป็นสว่างที่มาช่วยเรานะครับ ช่วยเรานะครับ อันนี้หมายความว่านะครับ การพิพากษาลงโทษมาจากการปฏิเสธพระบุตรของพระเจ้า ซึ่งเป็นพระเยซูคริสต์นะครับ ต่อไปนี้นะครับ ไม่อยากใช้เวลาเยอะนะครับ ต่อไปนี้นะครับ เราจะไปดูประเด็นที่ 3 นะครับ ประเด็นที่ 3 นะครับ ฉันมีของพระเจ้าตกอยู่กับฉันนะครับ ฉันมีของพระเจ้าตกอยู่กับฉันนะครับ เราจะดูยอห์นบทที่ 3 นะครับ ข้อที่ 36 นะครับ 36 นะครับ ผู้ที่เชื่อในพระบุตรก็มีชีวิตนิรันดร์ ผู้ที่ไม่เชื่อในพระบุตรก็จะไม่เห็นชีวิต แต่พระพิโรธของพระเจ้าตกอยู่กับชาว ตกอยู่กับเขา ครับ ขอโทษนะครับ ของพระเจ้าตกอยู่กับเขานะครับ หมายความว่าเราต้องเขียนว่าฉันมีพระพิโรธของพระเจ้าตกอยู่กับฉันนะครับ กับเรานะครับ อันนี้เป็นประเด็นที่ 3 นะครับ พี่น้องครับ คำว่าพระพิโรธนะครับ หมายความว่านะครับ พระเจ้าไม่มีความสุขต่อเรานะครับ เพราะสิ่งที่มนุษย์เราได้ทำแล้วนะครับ ใช่ครับ พระเจ้าไม่มีความสุขต่อเรานะครับ แล้วก็มนุษย์เราทำอะไรครับ มนุษย์เราหรือคนที่ไม่เชื่อในพระเยซูคริสต์นะครับ ซึ่งทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้านะครับ คนที่ไม่เชื่อก็จะปฏิเสธพระองค์นะครับ แล้วก็การปฏิเสธพระบุตรของพระเจ้าทำให้พระเจ้าไม่มีความสุขต่อเรานะครับ ความจริงคือพระเจ้าต้องการเรากลับมามีความสัมพันธ์กับพระองค์นะครับ พระเจ้าไม่ต้องการเราตกนรกนะครับ หรือใช้ชีวิตในการลงโทษ หรือการลงโทษผิดบาปนะครับ พระเจ้าไม่ต้องการแบบนี้นะครับ พระเจ้าต้องการเรามีชีวิตดี มีความสัมพันธ์กับพระองค์ได้นะครับ อธิษฐานได้นะครับ มีความรอดนะครับ อะไรนี้นะครับ เรื่องนี้นะครับ เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคนมนุษย์เรานะครับ ก็เลยนะครับ ขอพี่น้องทุกท่านนะครับ มาพิจารณาว่า เรานะครับที่กำลังเรียน ศึกษาพระคัมภีร์ไบเบิลนะครับได้รับความรอดแล้วหรือยังครับมีความแน่ใจว่าเราจะเข้าสวรรค์ได้หรือเปล่านะครับอะไรแบบนี้นะครับ ต่อไปนี้นะครับเรากำลังเรียนรู้กำลังศึกษาเกี่ยวกับเมื่อก่อนฉันเป็นเช่นนี้นะครับเมื่อก่อนฉันเป็นเช่นนี้นะครับ พูดถึงว่าเราคนที่เรามารู้จักพระเยซูมารับเชื่อในพระองค์นะครับชีวิตของเรา เป็นยังไงนะครับต่อไปนี้นะครับเราจะดูประเด็นที่4นะครับ ในหน้าจอของคุณนะครับของทุกท่านนะครับ ฉันเคยเป็นของบาปนะครับฉันเคยเป็นของบาปนะครับ เราจะเปิดพระคัมภีร์อีกครั้งหนึ่งนะครับที่โรมนะครับ หนังสือโรมนะครับเราจะเปิดที่บทที่6นะครับ โรมบทที่6นะครับข้อที่17นะครับ เราจะอ่านพระคัมภีร์อ่านว่าแต่จงขอบพระคุณพระเจ้า เพราะว่าเมื่อก่อนนั้นท่านเป็นทาสของบาปแต่บัดนี้ท่านมีใจเชื่อฟังหลักคำสอนนั้นซึ่งทรงมอบไว้แก่ท่านนะครับ อันนี้น่าสนใจมากนะครับน่าสนใจนะครับเพราะว่า เราต้องเขียนว่าฉันเคยเป็นทาสนะครับเคยเป็นทาสของบาปนะครับ น่าสนใจมากนะครับแล้วก็ จะพยายามอธิบายให้ พี่น้องทุกท่านมาเข้าใจง่ายขึ้นนะครับเรื่องนี้นะครับ อันนี้เป็นประเด็นที่4นะครับพี่น้องครับ ผมไม่ทราบว่า ถ้าเคยมีประสบการณ์แบบนี้นะครับที่บางครั้ง เรานะครับอยากเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่าง จากชีวิตของเรานะครับแต่ สุดท้ายนะครับเปลี่ยนไม่ได้เลยนะครับ ก็คือแบบนี้เพราะว่ามนุษย์เรานะครับธรรมชาติเรานะครับคือธรรมชาติของ คนบาปนะครับ ธรรมชาติของเราคือธรรมชาติไม่ดีนะครับ ก็เปลี่ยนเองไม่ได้นะครับ เพราะเราเป็นเหมือนอย่างทาส ของความบาปนะครับ เราจำได้ว่านะครับเคยมีเพื่อนที่ สูบบุหรี่ กินเหล้าทุกๆวันนะครับแล้วก็ เพื่อนของเราอยากเปลี่ยนชีวิตนะครับแต่เปลี่ยนเองไม่ได้ ผมเคยมีเพื่อนที่ ต้องการเลิก การสูบบุหรี่นะครับแต่เลิกไม่ได้นะครับเพราะว่า ธรรมชาติของเราเป็นแบบนี้นะครับ ธรรมชาติของเราทำให้เราเป็นทาส ของ ความผิดบาปนะครับ ดังนั้นเรา จำเป็นต้องมี ตัวช่วยนะครับหรือต้องมีผู้ช่วยเรานะครับ ต้องมีใครที่ สามารถช่วยเราได้นะครับ ก็เลยนะครับ ผู้ที่ช่วยเราได้คือพระเยซูคริสต์เท่านั้นนะครับ เป็นผู้ที่ช่วยเราได้ ให้เราเปลี่ยน ทุกสิ่งทุกอย่าง ในชีวิตของเรา เราไม่ได้พูดว่า พระเยซูสามารถช่วยเราเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างไม่ใช่แบบนี้นะครับ พระเยซูซึ่งเป็นพระเจ้านะครับสามารถช่วยเราเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเรานะครับ นะครับโอเคนะครับ เราอ่านแล้วใช่ไหมครับฉันเคยเป็นทาสของบาปนะครับ ขออนุญาตดูอีกภาพหนึ่งนะครับที่โยนบทที่8นะครับโยนบทที่8นะครับข้อที่32นะครับ โยนบทที่8นะครับโยน8นะครับ ข้อที่32นะครับจะเป็นข้อสุดท้ายนะครับในวันนี้นะครับ พระคัมภีร์บอกว่าและ ท่านทั้งหลายจะรู้จักความจริง และความจริงนั้นจะทำให้ท่านทั้งหลายเป็นไทยนะครับ ไม่ใช่ตายนะครับเป็นไทยนะครับเป็นคนที่มีชีวิตอยู่นะครับเป็นคนที่มีชีวิตฝ่ายวิญญาณมีคนที่มีอิสรภาพนะครับ มีคนที่มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าได้นะครับมีคนที่เป็นคนที่มีชีวิตดีมีความสุขด้วยมีสันติสุขในใจด้วยนะครับโอเคนะครับพี่น้องครับเข้าใจว่า อาจจะมี บางท่านได้นะครับที่ยังไม่ได้ มารับเชื่อในพระเยซูคริสต์นะครับ ก็เลยนะครับเราขอเชิญผู้ที่ยังไม่รับเชื่อในพระเยซูคริสต์นะครับ มารับเชื่อในพระองค์นะครับถ้าไม่รู้วิธีที่มารับเชื่อในพระองค์ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับถามได้นะครับถามได้เลยนะครับ เรามีเบอร์โทรศัพท์แล้วก็มีในช่องทาง YouTube นี้นะครับเขียน ข้อความได้นะครับแล้วก็เราจะตอบนะครับโอเคนะครับขอพี่น้องอนุญาตให้ผมจบอย่างนี้นะครับ ปัจจุบันนี้นะครับมนุษย์เรานะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับผมจะดูอีกหนึ่งนะครับเราจะเปลี่ยนที่นี่นะครับโอเคนะครับปัจจุบันนี้นะครับมนุษย์เราส่วนใหญ่ ไม่วางใจในศาสนาหรือในมนุษย์ใช่ไหมครับ แต่พระคัมภีร์ไบเบิลบอกว่านะครับ พระเยซูไม่ทรงเป็นศาสนานะครับ แต่พระองค์ทรงเป็นความจริงนะครับ ที่ยอห์นบทที่ 14 นะครับ เป็นข้อที่ผมชอบมากนะครับ ยอห์นบทที่ 14 ข้อที่ 6 นะครับ เราอ่านว่าพระเยซูนะครับ พระเยซูตรัสกับเขาว่า เราเป็นทางนั้นนะครับ เป็นความจริง และเป็นชีวิต ไม่มีผู้ใดมาถึงพระบิดาได้นอกจากมาทางเรานะครับ นี่คือพระเยซูผู้ที่กำลังพูดอยู่นะครับ ในพระคำของพระเจ้านะครับ ก็เลยนะครับ เราเข้าใจว่าพระเยซูไม่ใช่ศาสนา ไม่ใช่มนุษย์เท่านั้นนะครับ พระเยซูเจ้านะครับ ทรงเป็นพระเจ้านะครับ แล้วก็เป็นความจริง เป็นทาง เป็นชีวิตนะครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้เราขอจบที่นี่นะครับ ถ้าพี่น้องมีคำถามถามได้เลยนะครับ ติดต่อเราในช่องทาง YouTube นี้นะครับ หรือติดต่อเบอร์โทรศัพท์ของคริสตจักรแบ็บติสต์ประตูแห่งชีวิตนะครับ โอเค ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ สวัสดีครับ